สบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพรสาวสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าหายไปหลายวันเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเนาะจั่งใดก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้แพรนำแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนี้สาวแพรก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องสิมารีวิวของเนาะพี่น้องของใช้ในบ้านหรือของใช้ทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะว่าของใช้ไทยลาวนี่เอิ้นแตกต่างกันแนวใดเนาะพี่น้องแพรสิพาพี่น้องมาอันแนะนำเนาะพี่น้องว่าของชิ้นชิ้นนั้นหรือเอิ้นเรียกกันว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะแตกต่างกันแนวใดเนาะลาวไทยเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะของบางชิ้นบางอย่างก็อาจสิเอิ้นเว้าบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเรียกบ่คือกันเนาะของแต่ละอย่างของใช้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแพรก็จะมาสิมารีวิวให้พี่น้องได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเกิดว่ามีคนไปเที่ยวประเทศแพหรือว่ายังไงเนาะก็สิได้เข้าใจกันว่าแบบนี้ของอันนี้อันนี้เขาเจ้าเอิ้นกันแนวใดเนาะพี่น้องฝั่งพู้นเนาะก็อาจสิบ่เอิ้นบ่คือกันเรียกบ่คือกันเนาะกับฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะก็คือเนาะก็ของของชิ้นๆนั้นที่แพรสิรีวิวก็คือแพรอาจสิบ่ได้ <laughs> บ่ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งทุกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่แพรก็สิพูดถึงเว้าถึงของชิ้นๆนั้นเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาเจ้าเอิ้นกันจั่งใดหรือว่าเรียกกันจั่งใดเนาะชิ้นแรกก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะชิ้นแรกนี่คือขวดน้ำเนาะพี่น้องอยู่ไทยเขาเอิ้นบอกว่าขวดน้ำแต่อยู่ลาวเนาะกระตุกใส่น้ำกินเนาะพี่น้องเนาะใส่กระตุกอยู่ไทยนี่เขาเจ้าสิเอิ้นกะละมังเนาะกะละมัง <laughs> กะละมังซักผ้าหรือกะละมังแต่อยู่บ้านแพนั่นเขาเจ้าสิเอิ้นว่าคันซามเด้อพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดไปเนาะประเทศแพหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเอิ้นคันซามเนาะเขาเจ้าบ่เอิ้นกะละมังเด้พี่น้องเขาเจ้าเอิ้นคันซามเนาะพี่น้องเนาะคือเนาะอยู่ไทยเอิ้นผงชูรสเนาะพี่น้องผงชูรสปรุงอาหารใส่อาหารเนาะพี่น้องผงชูรสส่วนมากบ้านแพสิเอิ้นว่าแป้งนัวเด้อพี่น้องเนาะแป้งนัว <laughs> จำง่ายๆแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะช้อนนี่เขาเจ้าสิบ่เอิ้นสิบ่เอิ้นช้อนคือไทยเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าสิเอิ้นบ่วงเนาะบ่วงตักกินเนาะพี่น้องเนาะบ่วงตักกินหรือว่าพี่นี่ก็เขาสิเอิ้นว่าจองเนาะพี่น้องเนาะจองตักกินจ้องจ้องตักแกงตักนู่นตักนั่นตักนี่เนาะพี่น้องเอิ้นจองเนาะพี่น้องเนาะเจ้าบ่ได้เอิ้นทัพพีเนาะพี่น้องเนาะนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะนาฬิกานี่ก็บ้านแพก็เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องประเทศแพนาฬิกานี่บ้านแพเอิ้นว่าโมงเนาะ <laughs> โมงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เอิ้นว่านาฬิกาเนาะพี่น้องเอิ้นโมงเนาะพี่น้องเนาะอิหยังไทยเอิ้นว่าถุงใส่ขยะเนาะถุงขยะประเทศแพบ้านแพเอิ้นว่าถุงถุงใส่ขี้เหงื่อเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่เอิ้นว่าถุงขยะคืออยู่ไทยเนาะถุงใส่ขี้เหงื่อเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าอั่นมอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องมอเตอร์ไซค์นี่ก็บ่คือกันเนาะพี่น้องบ้านแพเอิ้น เอิ้นว่ารถจักรเนาะพี่น้องเนาะ จักรยานเนาะพี่น้อง จักรยานนี่เอิ้นว่า รถถีบเนาะพี่น้อง รถถีบ รถปั่น รถถีบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอิ้นจักรยานเนาะ เอิ้นรถถีบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมอไซค์นี่ก็เอิ้นรถจักรเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแต่ละอย่างก็เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ไทยนี่เอิ้นแก้วน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน ประเทศแพเขาสิเอิ้นว่าจอกเนาะพี่น้องเนาะ จอกตักน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ จอกใส่น้ำ จอกตักน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสเนาะ ผงชูรสในบ้านแพเอิ้นว่าแป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ จำไว้เด้อ แป้งนัวเนาะพี่น้อง แป้งนัวใส่อาหารใส่ของกินใส่ตำบักหุ่งใส่นู่นใส่นี่เขาสิเอิ้นแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ กางเกงเนาะพี่น้อง กางเกงนี่บ้านแพสิเอิ้นว่า ส่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่งเนาะพี่น้อง ส่งเนาะ ส่งเฮานุ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่งขายาว ส่งขาสั้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนอยู่ไทยกางเกงขายาวกางเกงขาสั้นเนาะพี่น้อง บ้านแพสิเอิ้นว่าส่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่งขายาวเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นกางเกงกางเกงในเนาะพี่น้อง กางเกงในที่บ้านแพก็สิเอิ้นแนวหนึ่งเด้พี่น้อง ก็คือเอิ้นสลิปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอิ้นกางเกงในคืออยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นสลิปเนาะพี่น้องเนาะ ส่งสลิป <laughs> ถ้าส่งขายาวก็คือส่งขายาว กางเกงในคือเอิ้นส่งสลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้อง ก็เข้าใจแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแต่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็เอิ้นเว้าบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องไปเนาะพี่น้องไปเที่ยวลาวไปเที่ยวหยังบ่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้เอิ้นกันถูกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็สิได้เว้ากันถูกก็สิได้เข้าใจกันง่ายเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็แพก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวแพนำแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆทุกคนที่ติดตามแพและให้กำลังใจแพเสมอมาเนาะ จั่งใดก็ขอบ มุกขอบใจขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี